กลับมาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจในรอบวันทันเหตุการณ์กันต่อค่ะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมาระบุค่ะว่ากรณีที่ยังไม่เดินทางไปรับหนังสือรับรองการเป็นสสจากกกต.นั้น เนื่องมาจากว่าเอกสารยังไม่ครบค่ะ ขณะนี้ส่วนพร้อมกันนี้ค่ะก็ยังได้เรียกร้องให้กกต.นั้นทำงานอย่างตรงไปตรงมา อย่าจำนนต่อแรงกดดันจากกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ สสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 1 พรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่ายังไม่เดินทางไปรับหนังสือรับรองการเป็นสสจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในวันนี้ เนื่องจากยังเตรียมเอกสารไม่ครบ โดยยังขาดรูปถ่ายอยู่ ส่วนกรณีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะยังไม่เดินทางไปรับหนังสือรับรอง จนกว่าแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงจะได้รับการรับรองด้วยนั้น คิดว่าไม่ได้เป็นการกดดันกกต.เพราะกกต.ก็ต้องทำหน้าที่ตามสำนวนของแต่ละกรณี ซึ่งหากจะรอก็ไม่เป็นไร ทั้งนี้เห็นว่ากลุ่มคนเสื้อแดงไม่ควรออกมากดดันกกต.และกกต.ต้องชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันต่างๆ และขอเรียกร้องทุกองค์กรว่าให้ทำหน้าที่ตรงไปตรงมา ถ้าเมื่อใดเริ่มจำนนต่อแรงกดดันแบบนี้ ปัญหาจะตามมาไม่รู้จบ และจะเชื้อเชิญให้มีคนมากดดันทุกฝ่าย อีกทั้งถ้ากกต.ทำอะไรไม่เที่ยงตรง ก็จะเป็นทำผิดเสียเองค่ะ
ไปรับรองเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวสะดวกไปก็ไปครับ
เรื่อง
ไม่คงไม่เกี่ยวหรอกครับคงไม่เกี่ยวกกต.ก็ต้องทำหน้าที่ตามสำนวนของแต่ละกรณีครับแต่จะรอเพื่อนไปก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ในขณะนี้เนี่ยมันก็ยังมีแรงกดดันจากคนเสื้อแดงที่ไปอยู่หน้ากกต.
ก็ไม่ควรจะมีแหละครับแต่ว่ากกต.เนี่ยจะต้องชัดเจนนะครับว่าไม่อยู่ภายใต้แรงกดดันต่างๆ ทุกองค์กรนะครับผมก็เรียกร้องให้ทำหน้าที่ตรงไปตรงมานะครับผมยืนยันว่าถ้าเมื่อใดเนี่ยเริ่มที่จะจำนนต่อแรงกดดันแบบนี้ ปัญหาจะตามมาไม่รู้จบ นะครับถ้าท่านทำอะไรไม่เที่ยงตรงท่านก็จะทำผิดเสียเองนะครับและถ้าท่าน อะไรที่ก้ำกึ่งก็ยอมตามแรงกดดันวันข้างหน้าก็จะเป็นการเชื้อเชิญให้มีคนมากดดันทุกฝ่าย
ในขณะที่นายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็เชื่อว่าการที่กกต.รับรองการเป็นสสให้นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นเกิดจากแรงกดดันจากกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวโดยเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงที่มีท่าทีคุกคามแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การพิจารณามาโดยตลอดนะครับพร้อมกับได้เรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์แสดงภาวะผู้นำในฐานะที่เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีด้วยการกลับไปห้ามปรามลูกพรรคของตัวเองให้ยอมรับกติกา รวมไปถึงการพิจารณาของกกต.เหมือนกับท่าทีของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่เช่นนั้นก็อาจจะถูกเชื่อมโยงได้นะครับว่าจุดยืนของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นเป็นไปแบบตีสองหน้าระหว่างพรรคเพื่อไทยกับมวลชนคนเสื้อแดง ทั้งนี้เมื่อการเลือกตั้งเสร็จนายเทพไทยก็เห็นว่าเกมการเมืองของพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นก็จะต้องยุติถ้าหากว่าไม่ยุติก็อยากจะเรียกร้องให้กกต.ต้องดำเนินการตามกฎหมายกับบุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับ
ขณะ